เตือนมาอีกแล้วนะครับ
โอเคครับ วันนี้นะครับ แปลงร่างเป็นผู้ประสบภัยวันหนึ่งนะครับ ก็ <laughs> วันนี้ตั้งใจว่าจะไปทำงานปกติทั่วไปนะครับ แต่ว่าก็ต้องกลายเป็นผู้ประสบภัยในอเมริกาไปทันทีนะครับ เพราะว่ามี เอส เอ็ม เอส ไม่ไม่ได้เรียกว่า เอส เอ็ม เอส สิอ่ามี alert แจ้งเตือนมาในโทรศัพท์มือถือว่า วันนี้จะมีพายุเข้าหรือว่าอะไรนะครับ ก็เลยก็เลยไม่ได้ไปทำงานนะครับ เขาก็สั่งหยุดงานไปนะครับ ที่อัดคลิปนี้ขึ้นมาเอาจริงๆก็อยากจะมาแชร์เกี่ยวกับการแจ้งเตือนภัยพิบัติของอเมริกาให้ฟังนี่แหละว่า เออแม่งเจ๋งดีนะครับ เดี๋ยวนะผมหาดูก่อนว่ามันมีอยู่หรือเปล่า มันจะเป็นประมาณการแจ้งเตือนที่แบบอยู่ในหนังเลยอะคือเรากำลังไถๆโทรศัพท์อยู่นะครับ แล้วก็จะมีข้อความเด้งขึ้นมาเป็นข้อความการแจ้งเตือน เกี่ยวกับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบันนี้เป็นการอัปเดตสถานการณ์นะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ฟลอริดาแล้วก็วันนี้เป็นวันที่สี่สิงหาคมนะครับ ก็เป็น season storm นะครับ ก็เป็นฤดูของพายุเข้านะครับ วันนี้นะครับก็มีพายุเข้าลูกใหญ่นะครับในฝั่งของทางผม แล้วก็มีทอร์นาโดเกิดขึ้นสองลูก <laughs> วันนี้มีทอร์นาโดเกิดขึ้นสองลูก แต่ว่าผมไม่เห็นหรอกนะครับ ทางทางผมไม่เห็นหรอก เพราะว่าไอ้ทอร์นาโดลูกหนึ่งนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆผมสุดเนี่ย คือมันห่างจากผมไปอ่ะสิบสองกิโลเมตร แต่ว่าผมดูในกลุ่มแล้วนะครับ มันก็เป็นลูกเล็กๆนะครับ ก็อย่างที่เห็นในรูปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เขาว่าใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะครับ ไอ้ทอร์นาโดลูกเนี่ยมันก็หายไปแล้วนะครับ ส่วนอีกลูกหนึ่งลูกใหญ่นะครับ ที่กำลังจะเกิดขึ้น ถ้าผมจำไม่ผิดมัน มันจะขึ้นฝั่งแทมปาก็คือเมืองผมคือซาราโซตานะครับ ถัดไปก็บาเดตัน แล้วก็ถัดขึ้นไปอีกก็จะเป็น แทมปานะครับของฟลอริดานะครับ ตอนนี้ น่าจะกำลังเคลื่อนตัวเข้าแทมปานะครับ พูดเยอะละอ่ะเดี๋ยวผมเอา alert ให้ดูนะครับ alert การแจ้งเตือนของเขานะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นะ นะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม แคปหน้าจอไปให้ดูนะครับ อืมนะครับ เนี่ย เขาก็อัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ ว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง มีที่ไหนน้ำท่วมบ้าง แต่ว่าอัปเดตล่าสุดตอนนี้ที่ผมดูนะครับ ก็ เหมือนกับเขาบอกว่า ตอนนี้มัน มันอันตราย ถึงชีวิตที่เขาแจ้งนะครับ ว่าห้ามออกจากบ้าน เพราะว่ามันมีน้ำท่วมขังหรือว่าอะไรด้วยอย่างนี้นะครับ ก็เข้าใจได้แหละว่าเขาเซฟชีวิตประชาชน แต่ว่าเอาจริงๆเราประเมินจากสายตาเรา แล้วก็ ด้วยความเราเป็นคนไทยว่าเราเจอเคยเจออะไรมาบ้าง เราเจอพายุแค่นี้ผมมองว่าเออแม่งมันก็แค่ฝนตกนี่หว่า แต่ผมก็เข้าใจการแจ้งเตือนของเขานะเออเขาอาจมันอาจจะหนักสำหรับเขา แต่ว่าสำหรับเรามันก็แค่เป็นพายุ ฝนหรือว่าอะไรธรรมดานี่แหละนะครับ แต่ว่ายังไงเราก็ต้องปฏิบัติตามเขานะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยของเราด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็เลยอยู่แต่ในห้องนะครับ แล้วก็ ทำอาหารทำกับข้าวกินปกตินะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ ท้ายคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพา เพื่อนๆไปดูว่าคำว่า storm ของที่นี่มันคือยังไง นะครับ มันจะเหมือนกับ storm ที่อยู่ใน หนังในภาพยนตร์หรือเปล่านะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยว พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนสุดท้ายนี้นะครับ จะพาไปดู บรรยากาศเล็กๆนะครับ บรรยากาศนิดนึงนะครับ ว่าเออที่เขาเรียกว่า storm ที่เขาเรียกว่าพายุเนี่ยมันคือยังไง นะครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนว่า storm ของเขานี่คือ แม่งตกตั้งแต่เช้า และตอนนี้คือ ประมาณสามทุ่มแล้ว อืม ก็ยังตกอยู่ นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าสภาพอากาศที่เขาเรียกว่า storm เป็นยังไงนะครับ สุดท้าย โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็มาแชร์ประสบการณ์การเป็นผู้ประสบภัยให้เพื่อนๆได้ดูกัน <laughs> นะครับ เดี๋ยวก่อนจบคลิปนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู storm โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย
เตือนมาอีกแล้วนะครับ